FIRZTER เหรอ
ถ้าพี่ชายเรียกโอปป้าแล้วอากาศร้อนเรียกอบอ้าวแล้วไก่จะเรียกอะไร
อุ้ยโอปโป้
ที่คนที่ต้องพูดใจฟู
ฮะ เกิน
ชี้ไปไหนวะเนี่ย
ไก่ฉีกเวอร์
ฮัลโหลเฟิร์สว่างปะ
ไอ้ยี่วันนี้ฝนตกชัวร์เลยพี่จันโทรมา
ทำอะไรอยู่อ่ะ
นอน นอนนอนเล่นพี่
เออถ้าแบบถ้าพี่ชายเรียกโอปป้าแล้วอากาศร้อนเรียกอบอ้าวแล้วไก่จะเรียกอะไร
ถ้าเอาขออีกรอบด้วยนะพี่
ถ้าพี่ชายเรียกโอปป้าแล้วอากาศร้อนเรียกอบอ้าวแล้วไก่จะเรียกอะไร
อบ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 
เคยดูหนัง ของทิกเกอร์มั้งปะ
ใช่ครับ
เคยดูปะเคยดูปะมันชื่อเรื่องว่าอะไรนะ เคยปะ
พี่ผมบอกเลยนะพี่โทรมาผมไม่ได้คะแนนหรอกไม่ได้คะแนนหรอก
พี่จังใจเหอะ
ท้อแล้วอ่ะ
ไอ้อวัยวะในร่างกายแล้วเขาเรียกว่าอะไรวะตรงแบบตรงกลางอ่ะฮะมันฮะ
ไส้ใหญ่
ลำไส้พี่
หัวอะไรหัวอะไร เฮ้ย หัวอะไรตอบไปเลยหัวอะไรตอบ ตอบอะไรหัวอะไรไม่ใช่ หัวอะไรที่ไว้สูบฉีดเลือดสูบฉีดเลือด
หัวอะไรสมองไงพี่
สูบฉีดเลือด
โอ้โห
ตึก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 
หัวใจหัวใจ
เออ
หัวใจ
ตัดเข้าหัวออกนะ แล้วเวลาแบบทอดเวลาอบขนมปังมันจะเป็นเกิดอะไรขึ้นมาปฏิกิริยาเขาเรียกว่าอะไร มันจะแบบ
ไม่
มันใจไหม มันจะแบบมันจะใหญ่ขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
พอง
ไม่ใช่อันนี้พอฟันพอฟัน
โอ้ยปู
เออแล้วรวมกันเอาอวัยวะมันเงี้ยมาลงกับขนมปังเอออะไรนะ
ใจฟู
เออ
เก่งมากเฟิร์ส
พี่เอาพี่จักรแล้วจะเป็นคนแรกที่ผมทำคะแนนให้ได้นะ
คนหัวเฟิร์สเยอะมากไม่เคยทำคะแนนได้เลยมีแต่
จริงเหรอ
ใช่มีแต่ทำเรื่อง
เมื่อกี้ก็เกือบเป็นเรื่องแล้ว
พี่เฟิร์ส
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
พี่เฟิร์สเมื่อไหร่จะได้มาเนี่ย
คาดกันเหมือนกัน
ไม่อยากไปเหมือนกันครับเพลงใหม่เฟิร์นเพิ่งปล่อยไปชื่อว่าเพลงฤดูครับ
ชอบตอนที่เขากอดเธอไว้ ดูเป็นรักที่สดใสมองแล้วนึกถึงวัน
ขอบคุณพี่เฟิร์สมากนะลูกนะ
Thank you มากเฟิร์ส
ครับครับไม่เป็นไรครับยินดีครับ
ขอบคุณนะลูก
ลูก
อย่าลืมกดติดตามช่อง MoreMent ช่องที่มีโมเมนต์ดีๆให้คุณทุกวัน